คู่เลขนะคะที่เด่นเลย เด่นในการเจรจาสื่อสารแล้วเป็นเงินเป็นทอง เออ เนี่ยต้องบอกว่าเจรจาแล้วได้เงินได้ทองด้วยนะ ไม่ได้แบบเลื่อยเจื้อยแจ้วไปเรื่อยๆอะ คู่แรกเลยยกให้เลยคือสองสี่สี่สองเพราะว่าอะไร นอกจากนางจะเป็นเลขเกี่ยวกับความเมตตานะ แล้วก็เป็นเลขคู่มิตรนะ คู่มิตรคือไม่ว่าจะทำอะไรพูดอะไรเนี่ย ก็จะมีคนเข้ามาชอบเอ็นดู สนับสนุนนะคะ แล้วก็แบบอุปถัมภ์อย่างเงี้ย เออ นางยังเป็นคนที่เอ่อสามารถพูดแล้วเป็นเงินเป็นทองได้ พูดแล้วได้เงินได้ทอง พูดแล้วคนชอบ คนติด เออ เนี่ย พอเราเป็นคนที่สื่อสารเก่ง ไม่ว่าเราจะพูดออกโซเชียลนะ หรือเราจะพิมพ์สื่อสารอะไรก็ตามแต่เลขสี่เป็นเลขของการสื่อสารเนาะ ไหวพริบการพูด เราจะสื่อสารอะไรออกไปเนี่ย คนก็มักจะให้ความนิยมในคำพูดของเรา ในการสื่อสารของเรา วิธีสื่อของเราที่สื่อออกมา จะทำให้คนติด อืม สื่อเป็นเลขสาริกาลิ้นทองนะ พูดแล้วได้เงินได้ทอง แล้วข้อดีของการพูดได้เงินได้ทองคืออะไร ทำงานไม่ลำบากไงคะ อ่ะ บางคนอาจจะต้องใช้แรงใช้เวลา แต่คนเนี้ยใช้แค่คำพูด พูดแป๊บเดียวอะเงินมาเลย เออ แล้วมันรวยได้ไง พวกเนี้ย คนที่พูดเก่งๆนี่คือรวยไวนะ คือ คือสามารถที่จะหาเงินได้มากกว่าคนที่ไม่สื่อสารอะไรออกมาเลยถูกไหม เออ งานทุกงานนะไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตหรืออะไรก็ตามแต่ทำเกี่ยวกับโซเชียลก็ตามแต่มันต้องใช้การสื่อสารทั้งนั้น เอ่อ มีส่วนน้อยที่แบบลูกค้าจะแบบกดคลิกซื้อเลยอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นมันอาจจะเป็นงานที่ได้กำไรน้อยแต่ว่าปริมาณเยอะ แต่ถ้าคนพูดเก่งพูดเยอะเนี่ย เขาจะทำ ทำไม่เยอะ อืม แต่ได้มาก ทำน้อยได้มากอะ่ะ เออ เนี่ย นี่คือข้อดีของคนที่สื่อสารเก่งพูดเก่ง เขาจะค่อนข้างที่จะ เอ่อ ได้ทำงานที่ค่อนข้างที่จะสบายกว่า ใช้แค่คำพูด ใช้แค่สมอง อย่างเงี้ย อืม เจรจาเสร็จปุ๊บได้ตังค์มาเลย เหมาะกับทุกอาชีพนะคะ ต้องบอกว่าเหมาะกับทุกอาชีพเลยนะเลขนี้ เป็นพนักงานก็ได้ เป็นเซลล์ก็ได้ เป็นผู้บริหารก็ได้ เป็นเจ้าของกิจการก็ได้ เพราะยังไงก็ต้องใช้เรื่องการสื่อสาร connection ไปพูดปุ๊บโอ้ได้ connection มาเลย ร่วมสนับสนุนลงทุนขยายกิจการต่ออย่างเงี้ย เนี่ยก็ต้องใช้คำพูดใช้การสื่อสารทั้งนั้นนะ โอเค ต่อไปคู่เลขที่สองเลยยกให้เลยคือ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง โอ้ เรื่องนี้ เลขนี้เป็นคนที่เจรจาดีมากนะคะ เป็นคนที่เจรจาแล้วน่าเชื่อถืออะ ต้องให้ความน่าเชื่อถือด้วยนะ เพราะว่าเลขหนึ่งเนี่ยมันเป็นเลขของเอ่อผู้นำ ความเป็นผู้นำ เลขสี่เนี่ยก็จะเนี่ยเจรจาค้าขายไหวพริบ คนนี้เจรจาอะไรออกมาแล้วดูแบบ โอ้ วิสัยทัศน์ดีมากนะคะ แล้วก็เหมาะกับงานใหญ่ด้วย เหมาะกับงานใหญ่ๆ เพราะว่าเขาเป็นคนน่าเชื่อถืออะ เขาดูเป็นมีความเป็นผู้นำนะ คนที่มีเลขนี้เขาก็จะเป็นคนที่เจรจาแล้วจบงานใหญ่ได้ผู้ใหญ่ให้ความน่าเชื่อถือเออพูดกับผู้ใหญ่แล้ว <coughs> สามารถที่จะ มีโอกาสในด้านเรื่องเงินเรื่องเรื่องทองได้มากเพราะว่าอะไรคือคือแบบนี้คำว่าผู้ใหญ่นี่คือคนที่สามารถรับผิดชอบตัวเองได้แล้วถูกไหมคำว่าผู้ใหญ่คือคนที่มองเห็นอะไร ในการทำเงินนี่มากกว่าเด็กอยู่แล้ว ถ้าเราสนิทกับผู้ใหญ่โอเคเรามีโอกาส เรามี connection ที่ที่เขาโตกว่าเขามองเห็นอะไรมากกว่าเราจะได้อะไรมาง่ายไงคะถ้ามีผู้ใหญ่อุปถัมภ์แล้วเราจะง่ายเลยอะได้ connection ที่เป็นคนที่เป็นบัณฑิตอะมีปัญญามาช่วยเหลือ เออสี่หนึ่งหนึ่งสี่ก็เป็นอย่างนั้นพูดแล้วก็เออได้คนที่แบบเขามีกำลังได้คนที่เขาแบบเชื่อถือเนี่ยมาร่วมงานด้วยจบการขายแล้วปิดปิดการขายได้ใหญ่ด้วยนะ เออไม่ใช่เงินก้อนเล็กๆนะ ก้อนใหญ่เขาก็ทำได้แล้วเป็นคนที่พูดจาน่าเชื่อถือถึงขนาดถึงขนาดว่า ต้องระวังให้ดีเลขนี้บางคนใช้หลอกลวงคนแล้วคนก็เชื่อนะเพราะว่าเขาเขาดูมี power มากเขาดูน่าเชื่อถือมากเลยเออ พูดพูดแบบต่ำตมเลยคือตอแหลเก่งคนก็ยังเชื่ออะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือเลขมันไม่ได้ทำให้คนเป็นคนดีหรือคนไม่ดีหรอกแต่ว่าเลขมันมีพลังงานแบบนี้คนที่ถือเอาไปใช้ต่างหากเขาเป็นคนยังไง เออต้องระวัง ต่อไปอีกตัวเลขสุดท้ายสาริกาลิ้นทองเลขสุดท้ายคือสี่หกหกสี่โอ้เลขนี้ใครมีถือว่า ถือว่าพื้นฐานบุญเก่าดีนะเพราะว่ามันเป็นเลขที่ค่อนข้างที่จะ พูดอะไรเป็นเงินเป็นทองคนไหลไปตามคำพูดหมดเลย เออระวังเจ้าชู้นะเลขเนี้ยพูดไหลไปเรื่อยเลยนะจับยากอืมไม่ใช่เลขที่เสียนะคือเราพูดให้ให้ฟังเกี่ยวกับว่ามันเป็นเลขที่พูดแล้วแบบว่าเกิดเงินเกิดทองเกิดเมตตามหานิยมเกิดเสน่ห์ เออถ้าใช้ในเรื่องการงานเนี่ยเลขนี้พูดแบบ สามารถขายของแพงได้เลยอะ เออเพราะว่าน่าคำพูดเขาน่าเชื่อถือมากแล้วก็ เข้าถึงใจคนมากเลยนะ มันมีเลขหกอะเลขหกเป็นเลขของทางโลกเป็นเลขกิเลส พูดให้คนแบบชอบสมมุติว่ารองเท้าคู่นี้มันไม่เด่นหรอกแต่เอาคนสี่หกหกสี่ไปพูดเนี่ยเฮ้ยรองเท้านั้นกลายเป็นกระแสขึ้นมาเลย เออเก็ตปะรองเท้านี้กลายเป็นแบบ คนอยากได้อะแพงแค่ไหนคนก็ต้องตามฉันจะเอาฉันจะเก็บเงินซื้อเนี่ยสี่หกหกสี่จะเป็นอย่างนี้เลยพูดแบบสาริกาลิ้นทองเลยพอๆกันกับสองสี่สี่สองหรือหนึ่งสี่สี่หนึ่งแต่ว่า เออเนี่ยก็จะมาพูดถึงความแตกต่างให้ฟังเลขแรกพูดแล้วคนนิยมเลขที่สองพูดแล้วคนเชื่อถือเลขที่สามฟังแล้วคนแบบ อิน เออ ขายกางเกงเนี่ยอะตัวนี้กางเกงธรรมดามากเลยอะไม่มีอะไรเอาคนมีสี่หกหกสี่ไปพูดปุ๊บเฮ้ยกางเกงมันดูมีอะไรวะ ดูน่าควักตังซื้อว่ะดูมันแบบ โหแพงแค่ไหนก็อยากจ่ายมันดูมีอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคือคุณสมบัติของสี่หกหกสี่ เนี่ยก็เลยถือว่าเจรจาเป็นเงินเป็นทองเป็นคู่ธาตุน้ำด้วยเออนอกจากเรื่องเงินทองแล้วเลขเนี้ยเนี่ย โอ้โหพูดเจรจาหรือว่า ทำให้คนที่ถ้าเรามีแฟนเนี่ยก็คุยกันสนุกนะเลขนี้ ถ้าเราไม่มีแฟนเราโสดเนี่ยเราไปคุยกับใครเขาก็ติดนะเขาก็ชอบคุยด้วยนะต้องระวังความเจ้าชู้ตัวเองด้วยถ้าใครมีความเจ้าชู้เป็นพื้นฐานอยู่แล้วเนี่ยใช้เลขนี้เนี่ยโอ้คุยสนุก แต่ถ้าใครไม่มีความเจ้าชู้นะเป็นคนดีนะเป็นคนรักเดียวใจเดียวใช้เลขนี้อยู่กับแฟนก็จะแบบ มีโมเมนต์ที่น่ารักกับแฟนอะอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุข เออเป็นเลขที่ดีคู่หนึ่งเขาเรียกว่าเป็นคู่ธาตุน้ำนี่ก็จบสามตัวเลขสาริกาลิ้นทองนะสามตัวเลขนี้ใช้ในการหาเงินหาทองได้ง่ายคล่องนะคะแล้วก็หาได้เยอะด้วย เออเพราะว่าคนที่พูดเก่งๆสื่อสารเก่งๆเนี่ยได้เปรียบนะได้เปรียบการหาเงินนะได้เปรียบการใช้ชีวิตด้วย เออ ทุกอย่างขับเคลื่อนด้วยคำพูดถูกไหมพูดดีก็ได้ดีพูดแย่ก็ได้แย่ออกจากบ้านไปใครไม่พูดกับคนอื่นบ้างไม่มีอืมต้องใช้คำพูดทักษะในการสื่อสารใครที่ใช้ทักษะในการสื่อสารเก่งนะ เรื่องงานก็โอเคได้ดีได้ดีกว่าคนอื่นเรื่องเงินก็ได้ดีกว่าคนอื่นเรื่องความรักเหมือนกัน อืมมันจะมีโอกาสที่ดีกว่า โอกาสที่ดีกว่าคนอื่นเนาะคนพูดเก่ง โอเคขอบคุณมากที่ฟังจบนะฝากติดตาม iG ด้วยแล้วก็ฝากติดตาม page ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ